เฮ้ย วันนี้แต่งตัวมาแล้วอ่ะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่เต็มยังไม่ครบเลยอ่ะขาดอะไรเนี่ยเอ๊ะหรือว่าขาดแว่น โอ๊ยแต่แว่นที่มีอยู่อ่ะ มันดูแล้วแบบไม่ชัดเลยอ่ะว่าเป็นแว่น high-end อ่ะวันนี้อยากใส่ high-end อ่ะอยากใส่แบบดูจากดาวอังคารก็รู้ดูสิโลโก้มันเล็กนิดเดียวเอง อ๋อ รู้แล้วพอดีมีอยู่ร้านหนึ่งเขามีแบรนด์เนมครบทุกยี่ห้อเลยที่เป็นแว่นแบรนด์ตั้งแต่ high street ยัน high-end เลยเดี๋ยวลองไปปรึกษาเขาสักหน่อยดีกว่าเผื่อว่าจะได้แว่นที่ถูกใจเราเนาะ มาถึงร้านแล้วอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของร้านอ่ะแนะนำแว่น high-end ให้ดูซิว่ามีอันไหนอ่ะที่เราใส่เราจะเลิศปังมองจากไกลๆแล้วก็รู้ว่าเราใส่ high-end เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณกอ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะต้นนึกก็มาถึงร้านแล้วนะคะคุณก๊อฟค่ะเป็นเจ้าของร้าน AG Specs นะคะเดี๋ยวจะให้คุณก๊อฟอะค่ะแนะนำแว่นให้ตุ้นหนุ่ยหน่อยพอดีว่าวันนี้ตุ้นหนุ่ยจะหาแว่นไปปาร์ตี้อะค่ะอยากได้แว่นแบรนด์
ได้ครับ อ๋อครับดีเลย
high-end ที่แบบมองจากดาวอังคารก็รู้อะค่ะว่าหนูใส่ high-end
โอเค
หนูรบกวนพี่หาให้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับผมก็หลักๆอะครับที่ร้านเราอะครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแว่นตาพวกกลุ่มแบรนด์เนมอยู่แล้วเนาะปัจจุบันก็มีถืออยู่ประมาณเกือบ30แบรนด์เลยอาทิเช่นเนาะในแบรนด์ Oakley ถ้าเป็นเอาแบบไฮโซแบบตุ้ยหนุ่ยเลยเนี่ยก็จะมีพวก Fendi Prada Burberry อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับตุ้ยหนุ่ยอยู่ระดับหนึ่งพอดีเหมือนกัน
อืม ได้เลยค่ะคุณก๊อฟไปคัดมาให้ตุ้นนุ้ยเลยนะคะมันต้องเลิศปังแน่เลยเพราะว่าคุณก๊อฟเขาคัดให้เองเลยนะคะ
นะครับ ก็เดี๋ยว ได้ก็เดี๋ยวผมบอกน้องให้ไปช่วยหยิบเตรียมมาให้อีกทีหนึงเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับผมครับ
อุ๊ยมีแต่แบรนด์
ครับ
high-end ทั้งนั้นเลยคุณก๊อฟช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าอันไหนดี
อันที่ผมคัดมาให้เนี่ยครับก็จะเป็นกลุ่มแบรนด์ที่เป็นแบบ high-end เนาะแล้วก็แต่ละตัวก็จะมี signature ของมันเองเป็น สังเกตดีๆจะเป็นโลโก้แบรนด์นะส่วนใหญ่ที่บนหน้าเลนส์เลยนะครับก็มีทั้งเนี่ยตรงนี้เป็น Dolce Gabbana เนาะก็อาจจะดูแบบวัยรุ่นนิดนึง street หน่อยๆนะครับจะมี2ตัวอย่างตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อุ๊ย สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ ตัวนี้จะมีกิมมิคตัวที่อยู่ตรงเลนส์เพราะเลนส์จะเป็นประหลอดที่เขียนว่า DG อะครับ
อุ๊ยขอลองใส่นะคะ
ทั้งเลนส์เลย ได้เลยครับ
อุ๊ย สวยเข้ากันไหมคะ โอ้ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เวลามองแดดก็คือแบบไม่เห็นลายเลยนะคะ แต่ว่าพอเวลามองจากด้านนอกเข้ามาเราเห็นโลโก้ชัด แต่ว่าคนใส่อะค่ะ อุ้ยใส่สบายตามากเลยอะอุ้ยแปลก
ใช่ครับก็สวยนะ
อุ้ย แล้วแบบ
แล้วตรงนี้ก็จะมีตรงกรอบอะครับสังเกตเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะมีแบบสลักตรงกรอบเห็นไหมว่าเป็น Dolce Gabbana ไปเรื่อยๆมีกิมมิคของมันด้วยครับ
อุ้ยอันนี้ก็เลิศเลิศนะดูสิคะ โอ้ไม่ธรรมดา โอ้ยก็เลิศอยู่นะ ตัวนี้ก็ดีอ่ะคุณก๊อฟ
ครับผม
อ่ะแล้วมาพูดถึงตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแนว street หน่อยๆเนาะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยๆดูแบบขาเที่ยวปาร์ตี้อาจจะชอบเพราะว่าตรงนี้มันจะมีสกรีนว่า
อืม
Dolce Gabbana ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
อุ้ย
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้มันสกรีนตรงข้างบนเลยนะ เฮ้ยเท่อยู่นะว่าไม่ได้ อันนี้ใส่ไปปาร์ตี้กลางคืนได้ไม่น่าติด เนี่ย อุ้ยได้อยู่ ตัวเมื่อกี้ก็วินเทจ ตัวนี้ก็สายปาร์ตี้ อุ้ยเรื่องไม่ถูกเลยอ่ะ
ได้ ได้ครับผมนี่เป็น Dolce Gabbana เนาะที่แนะนำไม่มี2ตัวนี้นะครับผมตัวต่อไปก็จะเป็น
อืม อืม
Burberry ครับก็จะมี2ตัวเหมือนกัน
โอ
ตัวแรกก็จะเป็นทร้งแบบใส่ง่ายหน่อยเป็นทรงนักบินเนาะแล้วสังเกตที่เลนนะครับมันจะเป็นแบบ
อืม
ลาย Thomas Burberry ลายแบบ
อ๋อ
pattern ลายใหม่ของ Burberry เลย
มันสกรีนตัวใหม่ของ
นะครับ
Burberry เลยนะคะเหมือนกระเป๋ารุ่นใหม่ของเขาเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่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 
ใช
ครับไปลอง่ดูก็ได้ครับ
หนูไม่แน่ใจนะว่าแบบแสงอาจจะมองเห็นชัดหรือเปล่า แต่ว่าแบบ เวลาตุ้นนุ้ยมองของจริงอะเห็นลายชัดมากเลยนะ แล้วพอตุ้นนุ้ยใส่อะ มันไม่ลายตานะ ใส่สบายแสดงว่าแว่น high-end อะของเขาดีคุณภาพเขาดีอยู่นะ เพราะว่าด้านเนี้ย มันเห็นเป็นโลโก้ชัด แต่ว่าพอเวลาเราใส่อะเราไม่เห็นลายเลย คือใส่ สบายตามากเลยอะค่ะ แล้วแบบทรงมันเป็นคลาสสิกด้วยค่ะ แต่งตัวได้ทุกชุดเลย จะใส่เรียบๆก็ได้ เออหรือจะใส่หรูๆก็ดีนะ เพราะว่าทรงเนี้ยมันเป็นทรงแบบใส่ได้ทุกลุคเลยอะอุ้ยเลือกไม่ถูก
แล้วสังเกตที่ขาจะมีโลโก้ใหม่ด้วยนะปลายขาเห็นไหม
อุ๊ยเออใช่ ดูสิ ปลายขามีโลโก้ใหม่ด้วยนะ โอ้ยอันนี้ก็เลิศนะ
ใช่เป็นของ Thomas Burberry เลยนะครับผมส่วนือีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบว่า
อ ม
วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนาะตัวนี้จุดเด่นของมันคือเขียนคำว่า Burberry อันเบลเล่งอยู่หน้าเลนเลย
โอ
นะครับผมล้องดูครับ
โอ้ยถ้าชอบแบบว่าไม่ต้องให้คนมานั่งเดาว่าเอ๊ะใช่ Burberry หรือเปล่าเพราะมันเป็นตัว B นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า ยี่ห้อนะคะพาดกลางหน้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็น Burberry เลยนะคะ อุ๊ยทุกคนเลือกไม่ถูกแล้วว่าอันเนี้ยก็ปาร์ตี้ได้นะดูดี ไม่ต้องนั่งเดาด้วยนะว่าใส่ Burberry เพราะว่ายี่ห้อก็คือพาดกลางเลย อุ๊ยก็ใส่สบายตาอยู่นะคะ ว้าย
ใช่ ครับก็ Burberry ก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็เป็นแบรนด์ของ high-end ของประเทศอังกฤษเนาะตัวต่อมาที่จะแนะนำเลยก็จะเป็นของ
อืม
Givenchy เนาะที่เป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสเลยซึ่งตัวนี้จะเป็นมีจุดเด่นเป็นกิมมิคเลยที่
อืม
ขา มองมาแต่ไกลรู้เลยว่าใส่ Givenchy แน่นอนเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ
อุ๊ยเดี๋ยวหนูลองใส่ดูเลยค่ะ
ได้ครับ
อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีคาดขาวข้างบนนะคะ แล้วด้านข้างนะคะโทษนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ด้านข้างอ่ะ เห็นจีวองชี่อย่างชัดอ่ะ อันนี้ก็โอเลิศปัง
ใช่ครับซึ่งตัวเนี้ยดาราใส่กันเยอะมาก ใช่ครับ
อุ้ย ดูสิดูสิคะ เห็นไหมคะ เห็นขอบสีขาวไหมคะ อุ้ยไม่ธรรมดา อันนี้ก็โอ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับอยากให้พี่หนึ่งได้อีกทีนึง
อุ้ย ต้นนุ้ยเหมือนแอบเห็น Fendi อันนี้ Fendi ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเป็น Fendi ครับก็เห็นไหมอย่างที่เจ้าหนุ่ยบอกว่าแค่มองแว่นก็รู้เลยว่าเป็น Fendi เพราะว่าอะไรเพราะโลโก้
เพราะว่า ใช่
อยู่หน้าเลนส์ทั้งอันเลยใช่ครับ
ใช่ เนี่ยค่ะ เห็น F อย่างนี้ Fendi นะคะ ไม่ใช่ไฟนาวนะคะ นี่ Fendi นะคะ ดูสิคะว่ามันเป็น F
ใช่
สวยจังเลยอะค่ะ
เป็นโลโก้ของเขาที่เป็นกิมมิคเขาตามลายพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้เลยครับ
อุ๊ยเรื่องไม่ถูกแล้วเนี่ย สวยด้วยนะอันเนี้ย
สวยครับ
ว่าไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็เป็น Fendi เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกันใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัว F เหมือนกันแต่ก็จะเป็นทรงกลมแบบสีชมพูหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็จะแบบแนววินเทจวินเทจหน่อยใส่กับชุดว่ายน้ำได้เนอะ อุ๊ย ก็เห็น F เหมือนกันอันเนี้ย อุ๊ย เล่นสีชมพูด้วยอะเลิศปังมากเลยอะหาแว่นแบรนด์แบบสีชมพูแล้วแบบว่าเป็นลายตรงเลนอย่างเงี้ยไม่ใช่มีหาเยอะแยะนะคะ มีที่ นี่เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวสุดท้ายคือตัวนี้ก็ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเขานะครับที่เขาเล่นเกี่ยวกับว่าไล่สีอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีโลโก้ Fendi ตัว F ที่เป็นตัวแบบภาษาเขียนตรงเขาเรียกว่าไงหมุดแว่นตรงขาแว่นลองใส่ผมว่าตัวนี้น่าจะเข้ามากเลยครับคุณพี่หนุ่ยเนาะ
เดี๋ยวหนูลอง อ๋อ ตัวนี้นะคะเป็นปีกผีเสื้อเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหมุดก็เป็นตัว F เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นตัวกลับหัวนะคะ เท่ๆ เป็นยังไงบ้างทุกคน นี่ใส่มารีวิวทุกอันแล้วนะคะ ชอบอันไหนบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าอันไหนเข้ากับตุ้นนุ้ยอะ คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ตุ้นนุ้ยก็มีในใจและหนึ่งอันชอบ คุณก๊อฟเขาแนะนำดีมาก แล้วก็ราคาเลิศปังมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าชอบอันไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณคุณก๊อฟกับ AG Spec มากเลยนะคะที่แบบแนะนำแว่นให้ในวันนี้นะคะ
ครับ ยินดีครับผม
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจแล้วก็ชอบแว่นแบรนด์ high-end นะคะ ในราคาที่ไม่แรงนะคะ แล้วก็ได้ส่งที่ถูกใจอย่างนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะใน Facebook IG ของ AG Spec ค่ะ หรือว่าติดต่อทางแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจแอดมินก็จะบอกรายละเอียดแล้วก็ไขข้อข้องใจให้ทุกคนได้เลยค่ะ